สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้รอรับได้เลยกับความสุขความสนุกเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ งานใหญ่ทั้งสองงานเลยนะครับ แม่เพ็ญมีโพสต์สองโพสต์แจ้งล่วงหน้าสองงานใหญ่เดือนพฤษภาคมมีดังนี้ โพสต์แรกงานที่ทุ่มทุนสร้างยิ่งใหญ่อลังการมีถึงสามเวทีในวันเดียวกันเลยนะครับ เวทีไทย เวทีจีน และเวทีลาว มีข้อความดังนี้ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญกลางบ้านและเผยแพร่เครื่องจักสานพนัสนิคม ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ สวนสาธารณะเทศบาลเมืองพนัสนิคม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ สาม สี่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องลีโอจะขึ้นเวที วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มการแสดงแต่ละเวที เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป เวทีไทยจะมีศิลปินป๊อตชนะชัยศึกวันดวลเพลงและน้องลีโออธิปแชมป์สองร้อยสมัยไมค์หมดหนี้ เวทีลาวก็จะมีศิลปินลำกรอนสาวิตรีศรีนครและประกรณ์ผงทอง เวทีจีน ศิลปินโกลเด้นซองพบกับวินวสินพรวงศาหมิวชนิตาแดงสำราญ เมจิพัทรานิเพตุริยาเวศและเอฟรัฐพงศ์ปิติชาญ และโพสต์ที่สองแม่เพ็ญโพสต์ไว้ดังนี้ เที่ยวเทศกาลงานวัดกันนะจ๊ะ แฟชั่นไอแลนด์ ก็เป็นงานทะลุมิติย้อนวันวานสัมผัสงานวัดสามทศวรรษ เทศกาลเที่ยวงานวัดณแฟชั่นไอแลนด์ งานนี้ไปคู่นะครับ ไปกับพี่ชายคนดีคนเดิม น้องซันวงศธร วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆก็เตรียมพร้อมส่งกำลังใจให้กับลูกชายได้เลยนะครับ วันที่ สี่ และวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมีงานเข้ามาใหม่จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ